สวัสดีค่ะเอ๋นะคะ วันนี้พามาดูที่ดินแปลง 29 ไร่ 2 งาน แล้วก็ 68 ตารางวานะคะ อยู่ที่ตำบลหนองประดู่ค่ะ ตำบลหนองประดู่ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ แล้วก็ทางแยกที่จะลงไปในที่ดินนะคะ ก็อยู่ตรง หน้าวัดหนองไก่เหลืองนะคะ ก็ จะลงไป ช่องนี้เลยนะคะ เป็นถนนลาดยางลงไปนะคะ จะเป็นเส้นทางนี้นะคะ ก็ถนนลาดยางนี้ก็คือจะไปผ่านถึงหน้าแปลงนะคะ หน้าแปลงที่ดินนะคะ ก็จะลงไปตามทางนี้นะคะ แล้วก็ที่ดิน ไปอีกประมาณ 100 เมตรก็คือถึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเอจะพาเข้าไปดูที่หน้าที่ดินนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตรงที่ดินแล้วนะคะที่ดินตรงนี้ก็คือจะมีเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ 29 ไร่ 2 งาน แล้วก็ 68 ตารางวานะคะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆนะคะ อันนี้คืออาณาจักรรอบพื้นที่เลยก็คือตามบริเวณ ที่มีเขาปลูกข้าวโพดอยู่นะคะ นี่ค่ะ พื้นที่แบบ ว่างๆนี่นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วแต่ว่าแล้วก็มีวิวเขาข้างหลังสวยๆแบบนี้นะคะ อยู่ ตามแนวเขตกำแพงของวัดนะคะ คืออยู่ตรงนี้จะอยู่ตรง ตำบลหนองประดู่ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็อยู่ ตามกำแพงแนววัดของวัดหนองไก่เหลืองนะคะ แล้วก็อยู่ติดกับถนนลาดยางแบบนี้นะคะ ก็ เนี่ยค่ะ แล้วก็ไฟฟ้าประปาผ่านหน้าแปลงนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็คือที่ตรงนี้ก็คือจะเหมาะมากเลยนะคะ ว่าจะมาจัดที่จัดล็อกได้นะคะ หรือว่าจะมาปลูกป่านะคะ แต่ณปัจจุบันนะคะ เจ้าของที่เขาปลูกต้นอันนี้ไว้นะคะ นี่ค่ะ ปลูกต้นยูคาลิปตัสนะคะกำลังปลูกเลยจะเป็นต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีปลูกข้าวโพดนะคะ แล้วก็ดิน ความสูงนะคะ คือสูงเท่ากับถนนเลยนะคะ นี่คือหน้าถนนนะคะ หน้าถนนก็ กว้างนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 150 เมตรได้นะคะ คือหน้าถนนแล้วก็ลงมาจากถนนเส้นหลักนะคะ คือลงมาจากถนนเส้นหลัก 4022 นะคะ ก็ลงมาอยู่ที่ประมาณ 100 เมตรนะคะ ก็คือถึงหน้าแปลงเลยนะคะ ให้ดูบริเวณรอบๆนี่คืออากาศบริเวณรอบๆเลยนะคะแล้วก็ด้านหลังจะมีวิวเขาแบบนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็คือมาจัดล็อกได้นะคะแล้วก็มาปลูกป่านะคะ หรือมาทำการเกษตรทำสวนได้นะคะที่ดินตรงนี้ บริเวณข้างๆนี่เขาก็ปลูกมันสำปะหลังอยู่นะคะก็คือจะมีเกษตรกรนะคะก็คือจะมีเพื่อนบ้านนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 29 ไร่ 2 งาน 68 ตารางวานะคะ อยู่ที่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี น้ำไฟฟ้าพร้อมนะคะอยู่ติดกับถนนลาดยางนะคะ เป็นถนนดำ นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่หน้าถนน นี่ค่ะก็คือสูงดินตอนนี้คือดินสูงเท่ากับถนนเลยนะคะ นี่ค่ะนี่จะเป็นหน้าถนน